ครับขณะนี้นะครับการสู้รบในฝั่งประเทศเมียนมาในจังหวัดเมียวดีตรง บริเวณ สะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่สองยังคงเกิดการสู้รบกันอย่างหนักครับ เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับมี เสียงดังคล้ายระเบิดดังขึ้นบริเวณ ริมฝั่ง แม่น้ำเมยด้านฝั่งไทยนะครับส่งผลให้ มี เกิดกลุ่มควันขึ้นนะครับ นะครับจุดไกลๆจุดโน้นริมฝั่งแม่น้ำเมยนะครับจุดที่บริเวณเป็นแนวที่ทางทหารอยู่ เบื้องต้นนะครับ ก็จะเห็นกลุ่มประชาชนและชาวบ้านนะครับเดินทางข้ามมา และนี่ก็คือเสียงดังคล้ายระเบิดนะครับที่ดังเกิดขึ้นบริเวณริมฝั่ง แม่น้ำเมยฝั่งไทยทำให้เกิดกลุ่มควันขึ้นเป็นจำนวนมากครับ